ขอต้อนรับสู่ Bangkok Auto Salon ครับ เรามากันที่ Rolls-Royce Motor Car Bangkok ครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเส้นอีกแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่แมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเส้นครับ วันนี้พิเศษมากๆครับ เพราะว่าเรามีรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับนี่จับดูนี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เป็นรุ่นอะไรฮะน้องเส้นครับ
คันนี้เนี่ยเป็น RollsRoyce New Ghost นะครับ ใช่ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกในประเทศไทย
คันแรกในประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับผมซึ่งเข้ามาถึงในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เองครับ พี่แมนน่าจะเป็นคนแรกๆในประเทศที่ได้เห็นเลยครับ
ฮะ เจ้า New Ghost เนี่ยหลายคนฮะตอนเปิดตัวเพิ่ง live stream กันเราดูกันในอินเทอร์เน็ตนะครับหลายคนอาจจะดูแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย นี่มัน minor change หรือยังไง
ใช่ครับ คือ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ คือ RollsRoyce เนี่ยเรา Official Launch ไปเมื่อวันที่ 1 ตุลานะครับก็คือเปิดตัว
ครับ
All New Ghost เลย คือใหม่ทั้งหมด มีแค่อยู่แค่
ใหม่ทั้งหมด
2 อย่างเองครับ ที่เอามาจาก Ghost รุ่นเก่าก็คือนางฟ้ากับร่มเท่านั้นเองครับนอกนั้นใหม่ทั้งคันครับ
นางฟ้า กระร่ม โอ้โห นะฮะ ทุกชิ้นใหม่หมดนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ
ครับผม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนกระจังหน้าเป็นไงฮะเปลี่ยน
คือ พอเราเห็นกระจังหน้าเนี่ย Pantheon Grille เนี่ยเราจะเห็นแล้วมันมีดีไซน์ที่ดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้น
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมีออปชันใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะเห็นอะไรแวบๆไหมครับ
ครับนี่
เรามีเป็น
Illuminate
Illuminate Grille ด้านหน้านะครับ
Grill
คือไฟส่องสว่างใน
นะครับ
grille เวลาขับรถกลางคืนเนี่ยจะเห็นเป็นสง่าเลยครับเห็นเป็นวิหาร
โอ้โห มันเท่มากๆนะครับ
Pantheon สง่าๆครับผม
ซึ่งสังเกตดีๆนะฮะ เส้นนะครับ จะ
ครับ
ด้านหนึ่งจะเป็นเงา
ด้านหนึ่งเป็นเงาอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้าน
โครเมียมเงา อีกด้านในจะเป็นด้าน
ครับ
เขาดีไซน์มาแบบให้ คือไม่โฉงฉางอะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
simply ครับ
คือแบบ คือมีความประณีตนะครับ คิดทุกเม็ดนะครับ
ครับผม
เวลาเราเห็นจากระยะใกล้และไกลเนี่ย มันจะสวยจริงๆนะครับ ไฟจะอยู่ด้านบนนะครับ
ครับผม ด้านในใช่ครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
เป็น LED นะฮะ
ครับ เป็น LED
ก็จะ มีแสงสาดส่องลงมานะครับ
ครับ เวลากลางคืนเนี่ยสวย
สวยงาม นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปิดไฟให้ป๋าแมนดูครับ สวยมาก
ครับ
ครับ
และแน่นอนฮะนางฟ้ามีการเปลี่ยนนิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าสังเกตเนี่ยฝากระโปรงนะครับ ตอนนี้เนี่ย
รุ่นเก่า
รุ่นเก่าเขาจะแบ่งแยกเลยครับเป็นส่วน
แบ่งไป
เป็นส่วน ครับแต่นี้เนี่ย
ส่วนฝากระโปรงอยู่แค่นี้
ใช่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขาจัดฝากระโปรงมาให้เต็มแผ่นเลย
นะ สุดเลย
สุดเลยนะครับ ทุกคนจะสงสัย เอ๊ะ เราเปิดฝากระโปรงยังไง เวลาเรากดเปิดฝากระโปรงเนี่ย นางฟ้าเขาจะเก็บลงไปให้เรียบร้อยเลย
จะอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับอันนี้เขาออกแบบเขาบอกว่าเหมือนนางฟ้าอยู่กลางทะเลทราย
โอ้โห
ใช่ครับ
นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อผลประโยชน์ด้านแอโรไดนามิกครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะทำให้ผ่านลมผ่านได้ดีกว่ารุ่นเดิม
ผ่านไปเลย ครับ
มาถึงไฟหน้าฮะ
ครับ
ไฟหน้าเป็นไงครับ
ไฟหน้าเนี่ยสังเกตนะครับ ไฟหน้าดวงใหม่ของ New Ghost เนี่ยจะสังเกตว่าเราจะเป็น Daylight นะครับ เป็นเส้นอย่างนี้ แล้วซึ่งจะมีความลึกเข้าไปเป็น
Daytime running
Perspective ด้านในพร้อมโลโก้ badge ของ Rolls-Royce มาพร้อมเทคโนโลยีที่เป็น Laser Light เช่น เดียวกัน
Laser light ไกลเท่าไหร่
ใช่ครับ ไกลได้สูงสุดถึง 600 เมตรครับ
600 เมตร
ครึ่งกิโลกว่าไฟหน้าส่องได้ไกล
โอ้โห สบายสบาย ถัดลงมาก็จะเป็น trim นะครับ
trim ครับ เป็น Air Detector ต่างๆ นะครับ เป็นช่องลมต่างๆ
ฮะ ช่องลมนะครับ
ครับเพื่อให้รถดู ทันสมัยแล้วก็ดูมีดีไซน์มากขึ้น
ฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ป๋าแมนฟังครับว่าความพิเศษของตัวเซ็นเซอร์นี้เนี่ยผนวกกับช่วงล่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Magic Carpet Ride อีกขั้นหนึ่งของ Rolls-Royce ใช่ครับ
อีกขั้นหนึ่งแล้ว ซึ่งเขาจะสแกนพื้นผิวถนนก่อน
ใช่ครับ ก่อนล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ใช่ครับ เพื่อปรับช่วงล่างเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ
อ๋อเพื่อจะรองรับเตรียมไว้ก่อนเลย
นะครับ ใช่ครับ เพื่อลดแรงกระแทกจากพื้นสู่ห้องโดยสารให้ได้น้อยที่สุด
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะถัดมาฮะด้านข้างนะครับ
ดูด้านข้างครับ เส้นสายของ Rolls-Royce ก็ยังคงเป็น Rolls-Royce เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น proportion ความสูงของตัวรถนะครับเท่ากับล้อ
ฮะ ครับ
2 วงต่อกันนะครับ
ฮะ
หรือเส้นที่เราเรียกว่าโทษนะฮะ เส้น wake line เส้นนี้นะฮะ ก็ยังคงอยู่ใน Rolls-Royce New Ghost เช่นเดียวกัน
ล้อเป็นขนาด
ล้อคันนี้เป็น
21 นิ้ว
21 นิ้วครับ เป็นของ Pirelli แต่ใช้เป็น seal ด้วยเหมือนกัน
เขาเรียกอะไร seal นะ
เขาเรียกว่า Seal Inside ครับ
Seal Inside นะครับ
ใช่ครับก็คือจะมีแผ่นเจลอยู่ด้านในเวลาตะปูโดนสัก 5 เซนเนี่ยจะมีแผ่นเจลมาอุดรูทันที ขับต่อไปได้เลย
เป็น Pirelli P0 นะครับ ขนาดล้อหน้า 255 40 R21 ครับ
ครับ ใช่ครับ
และแน่นอนฮะโลโก้ Rolls-Royce ด้านตรงกลางนี้จะอยู่ตั้งตรงตลอดเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิม
ตลอดเวลาครับเวลาขับก็จะพยายามอยู่ตรงกลางมากที่สุด เราเรียกเป็น Surprise and Delight ให้กับลูกค้า Rolls-Royce ทุกท่านนะครับ สังเกตคันนี้จะมาสีใหม่ด้วยนะครับ ถ้าป๋าแมนสังเกตเป็นสี
นี่
Force Yellow เป็น Coach Line ด้านข้าง
Porsche Yellow นะครับ อันนี้ใช้มือนะฮะใช้มือ
ใช้มือครับ มิสเตอร์มาร์คอน
มาคอต
คนเดิมเลย
ครับยังอยู่นะฮะมาคอต
ครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่
จอมองข้างฮะมีกล้อง 360 องศา
ครับอันนี้มีกล้อง 360 ครับใส่ไว้ให้
นะครับอยู่ด้านข้าง ไฟเลี้ยวมีไหมฮะ ตรง
ไฟเลี้ยวอยู่ที่แบชด้านข้างนะครับ
อยู่ที่แบชด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ Rolls-Royce ไม่เคยทำไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ถ้ามีนี่ของปลอมเลย
ของปลอมครับ
นะครับ
ถ้าป๋าแม่สังเกตนะครับ ท้ายของเขาเนี่ยจะมีความลาด มีความสปอร์ตมากขึ้น
มีความสปอร์ตขึ้น
นะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้จะมีสันขึ้นมาลาดลงมาสวยเลย
ครับล้อหลังก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
ครับ ใหญ่ขึ้นครับ ก็เป็นไซส์
เป็น
21 นิ้ว 285
285 35 R21 แต่อันนี้เป็น
ใช่ครับ
extended wheelbase
ใช่ครับ
ก็คือตัวถังยาว
ตัวถังยาวครับ
long body นะครับซึ่ง
ตัวถังยาวของรุ่น New Ghost เนี่ยครับ ยาวเท่ากับ Phantom ตัวสั้นเลยครับ เกือบเกือบเท่ากันครับ ต่างกันนิดเดียวเองฮะ
คือ Phantom นี่คือรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ครับ
นั่นเองนะครับ แต่ รุ่นใหญ่ตัวสั้นเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะมีรางน้ำเห็นบอกว่ามีรางน้ำซึ่งทาง
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับจุดนี้เดี๋ยวให้ป๋าแมนอธิบายเลยฮะ
Rolls-Royce เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีปัญหาว่าเอ๊ะถ้าเปิดประตูเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะ
ครับ ไหลลงมาหยดโดนผู้โดยสาร
ไหลลงมา หยดโดนผู้โดยสารนี่เขาเลยคำนวณอย่างละเอียดนะครับว่ารางน้ำตรงนี้ที่จะรองรับน้ำที่หยดลงมาตรงนี้จะให้พอดีเลยจะไม่มีไหลมาโดนผู้โดยสารละ
ใช่
นะครับตัวนี้แบบแจ๋วมากนะฮะ
ใส่ใจทุก detail ครับ Rolls-Royce
ทุก detail จริงๆนะครับไฟท้ายก็สวยงามฮะ
ครับ สวยครับ
ดีไซน์ใหม่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับแล้วก็ทรงเนี่ยจะดูปราดเปรียวขึ้น
นะฮะใหญ่ขึ้น เพรียว
เปรียวขึ้น
ปัดเปรียว
อันนี้ป๋าแมนเรียนดีไซน์มาครับเห็นแล้วทรงนี้เป็นไงฮะตามหลัก
อ๋อใช่เลยนะครับ
ใช่เลยใช่ไหมครับ
เพราะรุ่นเก่าจะดูเล็กไปนิดนึง
อืม
นะครับถ้ารุ่นเก่านะฮะ
ครับ ครับ
ถัดมาด้านล่างนะฮะถ้อยเสีย
ครับก็จะเป็นปลายท่อไอเสียครับซึ่ง Rolls-Royce เขาก็เคลมว่าเขาทำมือทั้งชิ้นเหมือนกันเพราะ option นี้มูลค่าถึง
นะครับ เป็น handcraft
400,000
400,000
เฉพาะปลายท่อนี้นะฮะ
เฉพาะปลายท่อโครเมียมเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น option ขึ้นมา
ยื่นมาหน่อยนึงนะครับ
ครับ
ถ้าของ standard ก็จะเรียบไปหน่อย
เรียบไปเลยครับใช่ครับ
เรียบไปเลยเหลือตัวถัง
ก็คือจะไม่เห็นท่อเลยครับจะเรียบไปเลย
ด้านท้าย
ดูข้างหลังนะฮะ
มีกล้อง
ครับมีกล้อง 360ครับ
360 องศา โอ้โหลึกเลย
ด้านในลึกครับ
นะฮะ
ก็จะเห็นว่าจะมีที่ ยื่นออกมานิดนึงจะเป็นที่ของเผื่อของตู้เย็นด้านหลังจะมีตู้เย็นด้วย
ตู้เย็นนี่มีด้านหลัง
ครับสำหรับรุ่น Extended นะครับ
อันนี้ถุงก๊อฟนี่ใส่สบายนะครับ
สบายครับ
ด้านบนก็จะมีที่ปิดตรงนี้
ใช่ครับ
ซึ่งดู detail นะฮะ แม้แต่ที่ปิดตรงนี้ยังต้องเป็น Rolls-Royce เลยเห็นไหม
ใช่ครับ
รถเนี่ย กราฟิกรถเนี่ยยังเป็นรูป Rolls-Royce เลย
ครับ
อันนี้แสดงว่าโหเขาใส่ใจมากๆต้องสำรวจที่เปิดที่เติมน้ำมันนิดนึง
อ๋อ <laughs> อ๋อครับ
นะครับแล้วกดได้เลยไม่โหสวยงาม
เราใส่ใจครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น option เหมือนกันนะครับ
เอาเป็น option นะครับ
ใช่แต่ว่ารู้สึกเจ้าของรถอาจจะไม่เคยเห็น
ไม่ค่อยเห็น
อาจจะมีแค่เด็กปั๊มที่ได้เห็นครับ
<laughs> เท่าไหร่
ครับ
<laughs> เท่าไหร่
อันนี้ประมาณ100,000เหมือนกันครับ
100,000 นะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่
ก็คือ
option ปกติเป็นไงเป็นสีดำ
หมุนได้ ก็คือเป็นพลาสติกสีดำ
เป็นสีดำธรรมดา
แต่อันนี้จะเป็นโลหะและชุบโครเมียม ครับ
นะครับน้ำมันก็เติม E5 E10 E25
ครับ
นะครับแต่แนะนำก็เติม
เติม 95 ใช่ครับ
95 ไปเถอะ นะ โอ้โหสวยงาม อ่ะมาถึงภายในบ้างดีกว่า
ภายในครับ
นะครับการเปิดประตูเหมือนเดิมใช่ไหมเป็น
ประตู เหมือนเดิมเลยครับป๋าแมนเปิดแบบ
coach door เหมือนเดิม
coach door
ครับ
เปิดสองข้างแต่จะสังเกตว่าเขาจะมีแรงช่วยผ่อนนิดหนึ่งเวลาเปิด
ไม่ เป็นมอเตอร์ที่จะช่วยผ่อนแรง
ใช่ครับเพราะช่วยผ่อนแรง
ก็คือตามสโลแกน
ใช่ครับ
effortless
effortless มากครับเวลาปิดประตู Ghost มาแล้ว
มาเหมือนกันแตะ
ปิดเหมือน Rolls-Royce Phantom กับ Cullinan แล้วฮะแตะสองซ้ำ
หนึ่งสองสาม
นะครับ
เบาๆ
ครับโอ้ใกล้เคียงครับ นี่ครับปิด auto ก็เป็น comfort ปิด
เป็น soft close
soft close ครับ
นะครับแต่ตรงนี้ขอดูนิดนึง
ได้ครับ
มีที่ไขด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีที่ใส่กุญแจมา
นี่
เผื่อ in case ที่ว่าแบตเตอรี่จากกุญแจหมด ลูกค้ายังสามารถดึงกุญแจออกมาจาก กุญแจอีกทีหนึ่ง gen ใหม่
ดูโชว์เลยก็ได้
ก็คือเป็น gen เดียวกับ
เจนใหม่แล้ว
Phantom หรือ Cullinan นะครับ ก็จะมีรูปหน้าตาอย่างนี้แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็น Signature Key ก็คือสีเดียวกับ Coach Line
สีเดียวกับ Coachline ตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ
เวลาสมมุติว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยจะมีปุ่มกดเล็กๆ ตรงนี้นะฮะ กดออกมา เขาก็จะเป็น
นี่ เป็นดอกกุญแจ
ดอกกุญแจออกมาแล้วเราไว้ไข
ไขได้เลย
เสียบไข
นะครับ
ครับ เนี่ยครับล็อก หรือเปิด
แต่คงไม่ค่อยได้ใช้มั้ยหรือว่ามันจะเตือนก่อนใช่ไหม
ผมไม่ค่อยได้ใช้ จะเตือนก่อนครับว่าแบตเตอรี่อ่อน
เวลาแบตจะหมดอ่ะ
ใช่ครับ
มันจะเตือนก่อน
จะเตือนก่อน
โอเค
เวลาเปิดครับป๋าลองดูว่ามันเบาขึ้นเยอะเลยครับ
เบาไหม
เนี่ยครับ
เบาโหเบาเลย
เบา
เบาสบาย
เบา
นะครับพรมนะฮะสังเกต หนานุ่มจริงๆนะครับ ตามสไตล์ของ Rolls-Royce นะครับ
ครับผมเป็นขนแกะครับ lamb wool นะครับ
ขนแกะ นะฮะ โอ้โหสีขาวเขาเรียกสีขาวอะไรเนี่ย
ครับผม Arctic White ครับ
Arctic White นะครับ
แต่ว่าคันนี้มันจะเป็น Bespoke Interior ครับ
ฮะ
มันจะมาด้วยกัน 3 สีนะครับ
ครับ
ก็คือสี Arctic White
Arctic White
สี Black
Black
แล้วก็สี Forge Yellow ซึ่งเป็นสีใหม่
Forge Yellow นะครับ
ครับ ซึ่งคันนี้จะใส่ Stitching เป็น Forge Yellow แล้วก็ Piping IP
เหลือง
Lower เนี่ยจะเป็นสีForge Yellow ทั้งหมดนะครับ
Forge Yellow ทั้งหมด
ครับผม
นะครับเนี่ยข้างในเนี่ย Forge Yellow นะฮะพร้อมกับมี emboss
ใช่ครับ RR Emboss มาให้
นางฟ้า emboss
ครับ
ที่ก็เท่าไหร่ฮะ
300,000 กว่าบาทครับ 4 บาน
300,000 กว่าบาท 4 บานนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่แล้วก็มีแต่อันนี้ยังไม่เป็นเครื่องเสียง bespoke
Bespoke ใช่ครับ
ยังปุ่มปรับเบาะตรงนี้ memory
ใช่ครับเป็น Memory
เบาะ
เบาะนวดอะไรอย่างเงี้ยครับสองตำแหน่งครับ
ได้ 2 คน นอกจากปิดประตูเนี่ยเราจะใช้ปุ่มปิดตรงนี้
อ่า เดี๋ยว
นี่
ดูจากตรงนี้ได้ครับ
ดูนี่
จะมีปุ่มปิดตรงนี้นะครับ เขียนว่า doors
ปิดประตูได้
แล้วกดปุ๊บเนี่ย เราหยุดตรงไหนมันหยุดตรงนั้นนะครับ นะครับ
ซึ่งรุ่นเก่าไม่เป็น
ไม่ ก็คือไม่เป็นก็คือเขาจะมีแรงเหวี่ยงนิดนึง
อันนี้มีแรงเหวี่ยง
ครับเนี่ยสมมติจะปิดละปล่อยก็ยังหยุดเลยครับ
ฮะ
พอปิดเสร็จปุ๊บ
นี่
ออปชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ
การเปิดประตู
การเปิดช่วยผู้โดยสารการเปิด
ผ่อนแรงผ่อนแรง
ทุกคน ผ่อนแรงครับ ทุกคนที่เคยสัมผัส Rolls-Royce เราเปิดนะครับประมาณเป็นไงฮะ
หนักหนัก
หนัก เพราะว่า
รุ่นเก่าหนัก
ประตูปกติเราดันจากท่านด้านนี้ฮะแต่ว่า Rolls-Royce ต้องดันด้านนี้ แต่ว่าการเอื้อมไปเนี่ยมันก็
ฮะ
ไม่ effortless นะฮะ
ใช่
เวลาเปิดเนี่ยเปิดทีแรกเนี่ยฮะก็จะยื่นออกไปก่อน เปิดทีที่2เนี่ยเรากดค้างไว้
เปิดไปเอง
เขาจะช่วยเปิดเองให้ ครับ
แจ๋วครับ
ก็หยุดหยุดปุ๊บเราก็เดินลงไปได้เลย
นี่
ครับ
สุดยอด
เหมาะกับป๋าแมนสุดๆครับ
นะครับ เหมาะมากเพราะโอ้โหประตูหนักนะครับ ป๋าแบบ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งจริงๆเนี่ย Rolls-Royce เขา ฟังจากผู้ใช้
ครับ
ใช่ไหม
ช่างจากผู้ใช้ครับ
เขาจะต้องถามผู้ใช้ว่าเป็นยังไงต้องการอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
การวิจัยเลยนะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
รายละเอียดพวกนี้ได้จากที่ป๋าแมนบอกเลยครับจากผู้ใช้
ผู้ใช้โดยตรงนะครับแล้วก็มาดูตรงกลางนี้นิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ตรงกลางเนี่ยจริงอ่ะพับได้
พับได้ครับ
นี่พับได้
ก็คือเป็นนั่งได้นั่งได้
สามารถนั่งได้อีกคนหนึ่ง มาดูด้านคนขับกันบ้างครับมาดูที่ประตูก่อนฮะ
ที่จับเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาอยู่ด้านบน
เปลี่ยนใช่ไหม อ๋อมีโทษ
ครับ
ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องเอื้อม อยู่ตรงนี้
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs> ที่ปิดประตูอยู่ตรงนี้
ที่ปิดอยู่ตรงนี้ครับ
นะครับดึงขึ้นมาฮะประตูปิดเองครับ
ดึงขึ้นมาประตูปิดเองครับ
นี่ โอ้โห
คือ RollsRoyce ยังคิดว่าแบบการเอื้อมมือไปปิดแบบนี้ของ Cullinan รู้สึกว่ายังต้องเอื้อม
ยังต้องเอื้อม
ก็เลยว่าเอาง่ายๆอย่างนี้ละกัน
นะครับ
ครับ
ถ้าเปิดเหมือนกันไหมเนี่ยคือ
เปิดตัวนี้แค่จะช่วยออกเฉยๆนิดนึงครับแล้วก็หยุดเลย
อ๋อหยุดเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเผื่อเรื่องของความปลอดภัย
เรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นยังไม่ bespoke ถ้าเครื่องเสียงที่ดีสุดของรุ่นก็เป็น bespoke
Bespoke Audio ครับ
Audio นะครับ อันนี้เป็นที่เปิดนะครับคือ Rolls-Royce ที่จะเป็นใช้โลหะก็โลหะเลยนะ โครเมียมนะครับ แล้วนี่ครับปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่มปรับ
กระจกครับ
กระจกมองข้างจอยสติ๊ก
<laughs> ครับ
นะครับเท่มากๆนี่มี memory เบาะได้2ตำแหน่งแต่ไอ้สีเนี่ยคืออะไรฮะ
อ๋อสีตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก
เป็นไฟไหม
ใส เรืองแสงเป็นไฟครับใช่ครับ
เอาเรื่องแสงเป็นไฟด้วยนะฮะตรงนี้
ใช่ครับเวลากลางคืนจะได้เห็นว่าที่เปิดประตูอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
อ๋ออันนี้ไม่มีม่านนะเป็นที่ดึงเฉยๆ
ไม่มีครับเป็นที่ดึงเฉยๆครับ
นะครับมาพร้อมกับตัวหนังฟ้า emboss นะครับปั๊มนูน ที่ราคา
ใช่ครับ
300,000 นะฮะรอบคัน <laughs> 4 บาน
<laughs>
นะครับ
ครับผม
มาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start Stop Engine ครับก็จะเป็นปุ่มเพื่อความปลอดภัยนะครับ Driving Assistant ต่างๆนะครับ Panel ตรงนี้ก็เป็นดิมหน้าปัด
ใช่ครับ
เนี่ยหน้าปัดไฟ นะครับตรงนี้ก็เป็นไฟครับออโต้ นะครับ นี่ไฟหน้านะครับ ตอนนี้ไฟจอด
ใช่ครับ park ซ้าย park ขวา
อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับ
พร้อมออโต้โฮ
พร้อมออโต้โฮครับ
พวงมาลัยเหมือนเดิมไหมฮะไม่เหมือนนะ
พวงมาลัยไม่เหมือน Ghost เหมือนเดิมครับแต่จะคล้ายๆ Phantom นิดๆนะครับมีอารมณ์คล้ายๆ
คล้ายๆแฟนทอม
Phantom หน่อย
ก็จะมีความหนาขึ้นหน่อย
ดีไซน์คล้ายๆกัน ใช่ครับแล้วก็ดูจากปกติไอ ตัว Airbag ลูกกลางเนี่ยสมัยก่อนเราจะเป็นวัสดุที่เป็นยาง
อ๋อ
ครับอันนี้คือเราหุ้มหนังบนยางอีกทีหนึ่ง
มันเป็นหนังนะ หุ้มหนังมันยางจริง
ใช่ครับ
นะครับ พร้อมกับเนี่ยที่ปรับนะครับเป็น volume Adaptive Cruise Control โทรศัพท์
ครับเพิ่มเสียงลดเสียง
การสั่งการด้วยเสียง
Entertainment ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านขวาครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือในการขับก็อยู่ด้านซ้าย ครับ
ส่วนเกียร์ก็อยู่
ครับตำแหน่งเดิมเลยครับ
ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็มีปุ่ม
ใช่ครับผม
low
ใช่ครับปุ่ม low
ปุ่ม low นี่คืออะไร
ปุ่ม low ของ Ghost คันนี้ไว้เป็นเกียร์ต่ำไว้ขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือน overdrive อะไรนี่
ใช่ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ปัดน้ำฝนนี่ก็จะเป็นปุ่มไฟเลี้ยวกับไฟสูง
ไฟเลี้ยว ใช่ครับ
นะครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับ ขึ้นลง
ได้ครับปรับขึ้นลงได้
นะฮะแล้วเข้าออกได้ครับ
ครับ
ด้วยไฟฟ้านะฮะ จอเปลี่ยนไปแล้วเป็นดิจิตอล
เป็นดิจิตอลแล้วใช่ครับ
สมบูรณ์แบบนะครับ
เราสังเกตจะเป็นเหมือน
มันอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในครับจะเป็นกระจกอีกแผ่นหนึ่งกั้นอยู่
เนี่ย มีกระจกอีกแผ่นหนึ่งกันไว้
ใช่ครับจะ
แต่ข้างในก็จะมีขอบอีกนะ
ใช่ครับมีขอบเป็น
ขอบโครเมียม
detail ด้านใน
นะครับนูนออกมาด้วย
ครับ
แต่ดูก็เหมือนกับเข็มปกติ
ครับ
ยังคงความคลาสสิกอยู่ Power Reserve ก็เหมือนเดิม
ครับ
ที่จะ กวาดไปด้านเอ้า อ๋อเวลาสตาร์ทเนี่ย
เวลาสตาร์ทมันจะอยู่ ที่ 100 ครับ
Power Reserve อยู่ที่ 100แล้วก็จะค่อยๆมาด้านขวา
ใช่ครับ ค่อยๆมาด้านขวา
นะครับ
ครับถ้าสังเกตมันจะเป็นแผ่นเรียบไปหมดเลยครับ
เป็นแผ่นเรียบทั้งหมด
ครับ
ตรงกลางฮะท่าน
ครับ ตรงกลางเนี่ย
Infotainment เป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ จะเป็น
Touch Screen ไหม
touch screen แล้วครับกดได้เลือกได้ครับ
Touch Screen ด้วย
ก็จะดูเรื่องของ Entertainment นะครับ
โอ้เร็วนะเร็วนะ
Media Radio Music Collection นะครับไปปิดนางฟ้านะฮะเข้าไป Spirit of Ecstasy นะครับ ทีนี้เนี่ย
นี่เป็นภาพ
ใช่ครับสมมติเราติ๊ก auto ออก
ของจริงนู้น
พอติ๊ก auto ออกปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ครับ สมมติให้เขาลงมา
กดปั๊บ
เขาลงมาแล้วครับลง
ลงมาแล้ว นะฮะ
ครับพอลงปุ๊บเนี่ยเราต้องการให้เขาขึ้นนะครับ raise ก็ได้ปุ๊บเขาจะขึ้นมาเลยฟึ่ง เนี่ยครับประมาณนี้ก็ touch screen ก็ใช้งานได้เร็วครับได้ดีขึ้น
Navigation หรือจะใช้
ใช้ controller ตรงนี้ก็ได้ใช่ครับ
controller ก็ได้ ซึ่ง controller ก็คือนางฟ้าก็จะตั้งอยู่ตรงกลางเสมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าด้านนี้จะหมุนไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะมี ก็เป็น อย่างกดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น
Parking Sensor
รอบคัน อันนี้ก็จะโชว์กล้อง 360 แล้วก็เป็นกล้องด้านหลังนะครับ
นี่รอบคัน
แล้วคันนี้เนี่ยมีเป็น parking assistant ด้วย ก็คือสามารถจอดอัตโนมัติได้นะครับเนี่ยครับ
Wash คืออะไรเนี่ย
car wash car wash คือจะเห็นมันจะมีguideline ขึ้นมา
อ๋อ
เวลาเราเข้า car wash เนี่ยแบบหุ่นยนต์
ฮะ
เรามองเรากะไม่ออกหรอกครับว่าเอ๊ะ
กะไม่ถูก
ข้างหน้าเนี่ยมันล้อมันจะตรงไม่ตรง เนี่ย Rolls-Royce guideline มาให้
ไกด์ให้เสร็จ
ใช่ครับไกด์ให้เสร็จเลย
มาดูต่อตรงนี้เป็นปุ่มอะไรฮะ
อันนี้เป็นจริงๆก็เป็นเนี่ยครับเป็น volume
อ๋อ volume volume volume
<laughs> ครับ ขึ้นน่าจะฟังขึ้น
นี่ฮะสา
ไฟฉุกเฉิน
อันนี้ล็อก
ใช่ครับล็อกรถ
อันนี้ปิดเปิดทางลมแอร์
ครับผม
ซึ่งทางลมแอร์เนี่ยนี่ได้ยินเสียง
เหล็กครับ
โอ้โห ชัดเจน นะครับโลหะ
ใช่ครับ อันไหนที่เป็น วัสดุเงา Rolls-Royce ใช้เหล็กก็คือใช้เหล็กจริงๆ
เหล็กเลย
ใช้โลหะจริงๆ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
hotkey ที่ตั้งได้แบบ
hotkey ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นวิทยุอย่างเงี้ยครับวิทยุอันนี้เป็นMM
วิทยุ MM
อันนี้เป็น เลือกมัลติมีเดียแบบเป็น shortcut
ทัดคัด
ใช่ครับมัลติมีเดีย
อ๋อ
FM AM TV Music Collection อะไรเงี้ยครับ
อืม
เอาไปได้
นะฮะ อันนี้ก็เลือกสถานีใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นM เนี่ยเป็นเหมือนกับ กดโหมดครับ เช่นสมมุติว่าป๋าฟังเรดิโออยู่ จะกดไปเปลี่ยนบลูทูธ
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกบลูทูธก็กด shortcut มาเป็นบลูทูธได้เลย
เอาละ
ครับ
เอาไม่ใช่สถานีอ่ะ
ไม่ใช่สถานีครับ สถานีเดี๋ยวนี้ต้องเข้าไปเลือกด้านใน ไม่เหมือนสมัยก่อนละที่กดตรงนี้
อืม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น แยกแอร์
ใช่ครับ ก็จะเป็น soft
soft medium high
medium high max
max
ครับ soft ก็ลมนุ่มๆครับ
แต่เขาบอกว่าถึงแม้ high นี่นะ
ครับ
เสียงก็จะเงียบ
เงียบครับ ก็สังเกตได้ยินเสียงไหม
ใน high เสียงเงียบ ลมจะเงียบมาก
ครับ
นะ
อาจจะเงียบกว่ารถอย่างอื่น แต่ก็ยังมีเสียงอยู่
ใช่
แต่ก็เงียบ
แล้วก็มาที่นี้
อันนี้เบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ
เบาะ
อันนี้มี heat ที่พวงมาลัย
ฮีทที่พวงมาลัยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ อะไร
อันนี้เบาะเย็น
เบาะเย็น
ใช่ครับเบาะเย็น
ด้านหลังเหรอ อ๋อด้านข้างสองข้างสองข้าง
ด้าน ได้ครับของใช่ครับ
ซ้ายขวา
จะได้ยินเสียงพัดลม
เป็นของคนขับ แล้วก็เป็น
แล้วก็เป็นละลายฝ้า
อะไรฝ้า
อันนี้ละลายฝ้าหน้าครับ
หน้า
ละลายฝ้าหลัง
หลัง
แล้วก็อากาศหมุนเวียน แล้วก็ AC off
AC off
ครับผม
ถัดมาด้านนี้เป็น
อันนี้เป็นที่ใส่ cup holder ครับ
Cup holder นะครับ แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็นที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิก
ใส่
ครับ แต่ลึกอยู่นะครับใส่กุญแจได้
นี่ก็ได้กุญแจได้
ครับผม
นะ เห็นไหม
เห็นครับ
ตรงนี้เป็นที่ใส่ของ
ครับ อันนี้ก็เป็นเก๊ะใส่ของครับต่างๆ
มีไฟ
มีไฟให้
แต่ไม่มีเสียบ USB อ่ะมี
มีครับมีเป็น Type C แล้ว
Type C หนึ่งอัน
ครับ
ช่องเดียว
ช่องเดียวครับ
นะครับ จกตัดแสงอยู่แล้ว
ใช่ครับกระจกตัดแสงอัตโนมัติแบบไม่มีขอบ
ด้านบนก็มีอะไร
ครับ ก็เป็นไฟ
ไฟ
อ่านหนังสือ ไฟกลางครับ
ช่วงแดดก็
ครับ
มีไฟให้
มีไฟ
สองอันโอเค
มีไฮไลท์หนึ่งที่ RollsRoyce เราภูมิใจนำเสนอมาครับ ก็คือเป็น
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ โดย Phantom เนี่ยเราทำเป็นแกลเลอรี่ด้านหน้าครับ ส่วน Ghost เนี่ยเราทำเป็น
Phantom Gallery
Illuminate Fascia ด้านใน ซึ่ง RollsRoyce เคลมว่าด้านในเนี่ย โดยแบรนด์ทั่วไปก็อาจจะ LED มาแปะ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 ด้านนอกก็ได้นะครับ แต่ว่า RollsRoyce เนี่ยเราทำเป็น LED เนี่ยฝังด้านในเนี่ย195 ดวง นะครับเราก็ฉลุเนี่ยใช้เลเซอร์ฉลุเป็นชิ้นๆๆเป็นงานฝีมือเนี่ย อีก 90,000 จุด
โอ้โห
ใช่ครับ เพื่อจะให้ออกมาเป็นหมู่ดาว
ดวงดาว
แล้วมีคำว่า Ghost อยู่ในหมู่ดาวครับ
มาพร้อมกับ
ซึ่ง
นาฬิกาด้วย
ออปชันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Bespoke Clock นะครับทำให้ออปชันนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
ใช่ครับ
ชิ้นตรงนี้นะครับ
ใช่ครับชิ้นตรงนี้ครับ
โอ้โห
ซึ่งลูกค้าสามารถป๋าแมนนะครับ Luxman อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ Auto SaLon เนี่ยอยากจะเขียนเป็นรถเป็นชื่อ Auto SaLon อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้
ได้หมดครับ สามารถ Bespoke ได้ ครับ
ก็1 ล้านบาท
1 ล้านบาทครับ
อันนี้เป็นเกต
เกะใช่ครับเกะด้านหน้าครับก็ไว้ใส่ของต่างๆนะครับ
นะ
ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน
ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงหน้าดูเลยครับว่าเจ้านางฟ้าเนี่ยจะลอดไปยังไง นี่อัตโนมัติครับเราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยด้วยโช้คเบาแรงนะครับ
ครับ ใช่เครื่องยนต์ครับป๋าแมนก็เป็นเครื่องยนต์ 6,750 ซีซี
ครับ
V12 Twin Turbo นะครับให้กำลังแรงถึง 563 แรงม้าครับ torque อยู่ที่ 850 นิวตันเมตรครับ ครับผม
ซึ่งก็
เหลือๆ
เหลือๆนะครับใกล้เคียงของเดิม
ครับ ครับใกล้เคียงของเดิม
นะฮะแต่แรงบิดเพิ่มขึ้น
แรงบิดเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ
หน่อย นะครับ
ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น 6,600 ซีซี ครับพูดง่ายๆคือคันนี้ใช้เครื่องเดียวกับ Phantom นะครับดีไซน์ห้องเครื่องเป็นไงครับป๋าแมน
สวยจริงๆนะฮะดูเรียบหรูนะฮะ
สวยขึ้นนะฮะ ครับทิ้งลงไปเลยครับ
นี่ขึ้นมา
พอทิ้งปุ๊บเขาจะขึ้นมาปกติเลยครับผม
นะครับ ก็วันนี้ก็ ดูรถเรียบร้อยครั้งแรกนะครับ
ครับ
สวยงามนะครับ สังเกตรูปทรงแล้วเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวมากๆกว่าเดิม
โฉบเฉี่ยวขึ้นครับ ทันสมัยขึ้น
ทันสมัย
ครับ
นะครับเป็น modern Rolls-Royce นั่นเองครับและนี่คือรุ่น
ครับ New Ghost รุ่นใหม่เป็น Extended Wheelbase ครับฐานล้อยาวเลยครับ
The New ที่เป็น Entry Level ของ Rolls-Royce เป็นรุ่นเล็กสุดของ
ครับ
Rolls-Royce
นะครับไม่ใหญ่เกินไปครับใช้งานง่าย
ก็ทั้งหมดนี้ครับคนอยากรู้คำตอบสุดท้ายนั่นคือราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับราคาเริ่มต้นของ New Ghost Extended Wheelbase นะครับอยู่ที่ 35 ล้าน9แสน
35 ล้าน9 แสนบาท
ใช่ครับ ใช่ครับไม่แพงเลยใช่ไหมครับ
นะครับไม่แพงเพราะว่ารุ่นเก่า
ครับ ครับ
ตอนป้ายแดงก็ใกล้เคียงกัน
เริ่มต้นก็ราคานี้เหมือนกันใช่ใกล้เคียงกัน
นะครับซึ่งรถรุ่นนี้ก็ได้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆแบบโอ้โห
ครับ
all new จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณครับน้องเส้นครับที่มา
ใช่ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ช่วยอธิบายนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Bangkok Auto Salon ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเส้นครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ